สวัสดีพี่ๆนานานักยิงปลาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆนานาออกมาห้าเลาะยิงปลาล่องครับวันนี้ครับ น้ำนิ่งดีครับ วันนี้น่าจะมีปลาล่องให้ได้เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นมาชมกันครับนานาว่าผมจะได้สักกี่ตัวครับ จะม่านปะครับวันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับนานา
โดน โดนเต็มบ่ไม่รู้ โดนสั้นแล้วนะ โอ้ ถือใหญ่ถือใหญ่ โอ้ เหรอ เป็นเรา นะ ใหญ่ดีใหญ่ดี ตัวที่สอง ขาม หี ฮี ยี่สกน่าจะยี่สก ใหญ่อยู่ครับเนี่ย โดน เขาป่าตะผึดไอ้บ้าเอ้ย เห็นไหมเลอะเลย โอ้ย มันไปโผล่นู้นว่ะ ให้ทัน เห็นแวบลง เฮ้ยเสียดาย อันนี้โผล่ไม่โผล่ตรงนี้โผล่นู้น โดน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  โอ้แรงดีจัง ส่วนเข้าป่า ตัวดีเลย เลย โอ้ย วิ่งเข้าป่าซะงั้น ตัวลุ้น โดน ตัวลุ้น นั่นน่ะตัวสวยอยู่
นี่ตรงฟองอะตรงฟองอะ
กลองเนี้ย
เออ กินมันเว็บข้าวโจ้เลย
ไม่โผล่เลย
วันนี้ผมก็เอาพยุงชัก สี่สิบห้า มาออกล่าครับวันนี้ครับ ตัวนี้ก็ เป็นพยุงทั้งลำครับ สเปคนี้ถ้าใครสนใจก็สกิดมาได้ครับผม รับ ทำอยู่ครับ ปลาก็เริ่มไม่ล่องแล้วครับนะนะ เดี๋ยวเราก็ไป สรุปปลาที่บ้านกันเลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับว่าผมได้กี่ตัวครับวันนี้ครับ
ถึงบ้านแล้วครับนะนะ นี่ปลานิล เดี๋ยวมาดูได้กี่ตัว โอ้ยวันนี้เอา พยุงไปครับ เอาปืนสู้นไป พอได้ตัวอยู่ ตัวใหญ่อยู่ อืม นี่ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ นี่ปลานิลได้ สองสี่หกเจ็ดตัวนะนะนี่ไอ้ยี่สกตัวนี้นะบัตรให้มาครับตัวใหญ่ตัวนี้เจ็ดโลแปดนะ พอได้จะเช้าเลย ผมไม่ได้หรอกยี่สกได้แต่ปลานิลนี่ครับ เดี๋ยวออกมาให้ดู เจ็ดโลแปดนี่ โคตรใหญ่ นี่ค่ะ
โอเคครับพี่ๆนะนี่ก็ผลงานของวันนี้ครับได้ปลานิลอยู่เจ็ดตัวครับปลายี่สกนี่นบัตรเขาให้มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ ก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับปลาคลองนี้ล่องเมื่อไหร่ได้เรื่องทุกทีครับตัวใหญ่ครับ โอเคครับไงก็ขอบคุณพี่ๆนะทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับนานะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ